สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้แก้มหอมพาทุกคนมาตีแพหอยศรีราชา ซึ่งเป็นแพของคุณตาน้องแก้มหอมเองเจ้า พอมาถึงแล้วคุณลุงที่ดูแลแพหอย ก็รีบพายเรือไปเอาหอยให้น้องแก้มหอมเลยเจ้า ระหว่างที่รอหอยนั่นน้องก็ถือโอกาสเล่นน้ำเลยเจ้า สาวเหนือพอเห็นทะเลก็ตื่นเต้นขนาดเลยเจ้า ป้อเจ๊กับคุณตาคุณยาย พากันไปขุดหอยด้วยนะเจ้า และยังมีกลุ่มชาวบ้าน ก็ปากันมาขุดหอยเหมือนกันนะเจ้า น้องแก้มหอมถามคุณลุงที่ขุดหอยเปิ้นบอกว่าเป็นหอยทรายอี้นะเจ้า และแล้วหอยแมลงภู่น้องแก้มหอมก็มาถึงฝั่งแล้วเจ้า ได้มาเยอะขนาดเลยเจ้าทุกคน คุณลุงคุณป้าเอาหอยออกจากเรือ แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาด ก่อนจะขึ้นไปทำความสะอาดข้างบนอีกรอบเจ้า หอยของน้องแก้มหอมตัวใหญ่มาก แถมยังสดใหม่แน่นอนเจ้า ตอนนี้น้องแก้มหอมก็ได้หอยที่สดมาทำอาหารแล้วเจ้า คุณลุงคุณป้าแนะนำว่า ก็จะนำหอยไปนึ่ง คือนำไปแช่น้ำสักสิบนาทีก่อนนะเจ้า น้องแก้มหอมขอตัวไปกินหอยก่อนนะเจ้า ปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า